ไม่วัดแมวบนสิบายวัด ละดิลุธรรมยุทธ
อ๋อหน่อย
หลายอย่างเลยนี่ ไม่ใช่กินได้หลายอย่าง
อ๋อ
อืม
เยอะไม่พอ
โอ้พี่ฮันนี่ลงแก้วเลย ไม่รู้เออโอเค
กินมันเป็นยังไงขึ้นอยู่ข้างล่าง
เอาเบอร์มองบนหกบายกดเจ้า
ตอนมาไม่ขึ้น
เป็นสิบายงวดบัตรละจรัญยางนะดิลุธรรมยุทธจอย
หนู ผมดีใจเลยเนี่ย
อืมอืม
ฝึกอบไหม ฝึกตัวเองแล้ว
ดีใจเยอะเลย
อืม กดเลย
ตก
đạn lụm muốn đạn lụm mà bình hả?
อืม
เดี๋ยวมาให้
เต็มเลยเต็มเต็มถ้วยเลยเนี่ย
โอ้
ดูอะไรนะ
เนี่ยเต็มเลย เอาข้าวอีกสิพัด
thì phải nhà đây mà chưa được mình chưa mà ní
พูดเลย กินได้ยังไงอ่ะ เต็มแล้ว
วันอ่ะ โอ้ที่ต้องไอ้เปิ้ลดินะ
ไม่ต้มไอ้ข้างในข้างในตัวข้างในตรงไหน
เออ
หาไม่เจอ
มามันบุที่พอ
นู่น เยอะแยะไม่มีใครเอาเลย เลย
ตรงไหนนะ
ไปดู ใส่จานนี่มาเลยไม่ต้องคนมาหรอก
โอ้จ้า
โอ้ย อ่ะนี่จางไว้ต่างกันอะ
ที่จะบัตตาที่จะอย่างนั้น
ờ si bài lụ thầm yut cho
ฮะ
ờ si lụ thầm yut cho
ที่จะอย่างนั้นยัง
อืมไม่ครับ
Ban รสชาติจนยัง
บัตรรีบสำหรับเอ้ย
เนี่ย
phải cho vê i pê bó.
ฮัทนี่
โอ้เจ็บวัน ดักตัวปลาเลยเนี่ย
แก่แล้ว
เช้าเลยไม่กินยามา
แก่แล้วอย่างนี้เลย ฟันไม่มีแล้ว
เย้เบี้ยเบี้ย
อืม
สมัยบินสั้นสั้นถึงที่แล้ว แต่ไงที่
Ừ. Tuồng sngor.
โอ้ เขย่า
อบเองเย็นอะไร
กินอย่างเดียว
Nhìn này mưa ấy.
ฮะ
กินดี
เย็นอะไรเนี่ย
Nhìn này mưa ấy.
ที่เธอไทยทำ
โอ้ โอ้กี่โตโตวิโนกี่
Ừ.
อ๋อคอนเทนต์
Content content. Bài bút.
ตัดกินเย็นไงน้อยไปเลย
cho viêm chua lấy thật đi tụi mình chua
โจร
Buộc đấy.
ตัดได้
Bao nhiêu râm nữa. Nhật dính.
กินได้หมกปลาเนี่ย ไอ้มอไซค์เนี่ย หมกปลาหมกปลาหมอ ที่นี่หาปลากินยังนะ
หายาก
ไม่ค่อยมี
ตรีวาลงมันซีฮะ
อืม
เออดูแต่ว่ามัน จับขึ้นมาไปเชื่อ
บางเสือตอนสูบจานเอง
บังเงิน
แต่ไอ้ชุบตังเนาะมันแต่ว่าเนี่ย
บ้านฮะ
ที่เอา
นั่นจะเอาตุ๊กเปื่อยไหมกินตุ๊กเปื่อยมันไม่ใช่เอา
ตีซะ
เขากลัว
เรื่องแล้ว
เขากลัว
กลัวอะไร
ตัวไหน
กลัวเรื่องเนื้อวัวเนื้อควาย
อืม
มีแต่เนี่ยมันเครื่องในอ่ะ
เอาอย่างซีใส่กลัว
อะไร
ไอ้สัล
เดี๋ยวให้เขากินมาก่อนเดี๋ยว ผมกินมาก่อนเดี๋ยวผมจะตัก ผมจะไปบ้าน
อ่ะปะแกล้ม
ร้อยร้อยเขาดูมาแล้วเนี่ย กินมาก่อนเดี๋ยวจะไปตักเลยจานนี่
ทั้งหม้อหนึ่ง
เช้าเนาะซีเลยสัล
ฮะ
เช้าเนาะซีเลยสัล
มันคิดรอดิ
เมื่อวานซื้อมาจากเขียง
ตอนเนี้ย
อืม
ว่างก็ซื้อมานางก็ซื้อมาเมื่อคืนกินอีก
น้ำน้ำน้ำ
เนื้อวัว
เออ
อร่อย
อร่อยมากเลย
แต่มันอันตรายนะ
ก้อยดึกก้อยดึกก้อยดึก
อืมอันตรายเอ้ย
ก้อยสี่ทุ่ม
ไม่กินซุปมัน
ว่าจะอยู่ไม่อยู่ไม่ได้แล้วนอนไม่ได้นอนแล้วเมื่อคืน
ไม่มีปัญหาว่า กลัวเราไปก้อยอ่ะ กลัวไปโดนในเนื้อที่
อ๋อ
ที่ตาย
ไม่ตาย
ตายตายตาย
ตามกินไม่ได้ครับมันคนละเนื้อกัน
อืม
เอามาขายงั้นไม่ได้หรอก
โอ้ยพ่อค้ามักง่ายอ่ะ ครับอย่าไปนั่น พ่อค้ามักง่าย
ต้มเปื่อยนี่ไม่นอนไม่นอน
ถ้าต้มเปื่อยมันเออมันฆ่าเชื้ออยู่แล้วทำเป็นต้มอ่ะ กลัวเราเอามาก้อยอ่ะปัญหา แต่พอลอย โทรมารับกี่ตัวของมาเรา
นะ
วัว วัวและควาย
มาเป็นห่วงเต้พี่ไอ้โฮบฮะ
หืม
อืมอืม น่าเป็นห่วงอยู่นะ
เนี่ยมีเป็นห่วงสินะ
เกี่ยวต่อแม่มือเป็นห่วง
ดีแล้วครับมันทำให้เห็น
แต่เด็กเคยที่ไอคือแต่พ่อมันคุยขึ้นมาเนี่ย
มีค่าด้วยครับ
มัดเพิ่นนางมัดที่บายเด้อมัน
เออสิปัง
โอ้อยู่แม่จนเจน อืม
Đối bạch về nước mó.
อืมมาได้เอาวนเลย มาได้เทมติด รอแจ็คnày chưa đi.
Ừ, mua đi này, đu mua đi.
เออ เรา
Lên cây ngối nu.
เอ็มที่ต้อง
Thế mà thịt bụng đi.
ดูใคร ตักให้ลงเมื่อกี้ไปหยิบหยิบมาเราเต็มถ้วยแล้วเต็ม ทันแล้ว
Nuốt nữa.
อืม อืม จ้า
Trời bằng cái.
เข้าไป